แล้วก็บรรทัดที่3มือซ้ายเนี่ยนะจะยังมีโน้ตแปลกๆเพี้ยนๆมาเพี้ยนๆโผล่มาอยู่เดี๋ยวครูจะเริ่มเล่นตั้งแต่บรรทัดที่3ห้องที่1แล้วเข้าไปหาเรฟาที่นิ้ว1กับนิ้ว2หยุดต่อไปซอนมีเรเริ่มต้นนิ้ว2มีกับที นิ้ว1กับนิ้ว4หยุด เรโดลานิ้ว2 3 5โดฟานิ้ว1กับนิ้ว3หยุด ตามด้วยโซมีเรนิ้ว2 3 4เหมือนนิ้ว2 3 5เหมือนเดิม นิ้ว2 4 5นะ2 4 5เหมือนเดิม แล้วก็1 4นะหยุดตามด้วย เรมีเรโด เรมีเรโดเริ่มต้นที่นิ้ว3เรมีเรโด เข้าไปหาบรรทัดที่4ห้องแรกเรกับฟานิ้ว1กับ3โน้ตมี โซ พอเรฟานิ้ว1 3ในบรรทัดที่4โน้ตตัวมีเนี่ยมันจะอยู่ตรงนิ้ว2พอดี สังเกตมือตัวเองและสังเกตที่โน้ต นับ2กดตัวมีด้วยนิ้วชี้ ตัวซอนด้วยนิ้วโป้ง นะซ้อมถึงตรงนี้ หยุด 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 หยุด